สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้อยู่นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อยู่แต่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ออกไปทานนอกบ้าน ก็เลยขอคั่นคลิปต่างๆด้วย พวกต้นไม้ที่ปลูกรอบๆบ้านละกันค่ะ ส่วนวันนี้จะมาแชร์เจ้าต้นกวักมรกตค่ะ แต่ว่าไม่ใช่วิธี วันนี้ไม่ใช่วิธีการขยายพันธุ์นะคะ แต่วันนี้จะเป็นวิธีการปลูกยังไงให้กวักมรกตมันโชว์โขดโชว์รากอะค่ะ นะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ ที่ว่าโชว์โขดโชว์รากก็คือแบบนี้ค่ะ นี่ บาง ถ้าเกิดว่าปลูกไปสักพักหนึ่งนานกว่านี้ รากมันก็จะออกมาแบบว่าสวยๆเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้มันยังแบบ เห็นไหม ใบยังเขียวอ่อนอยู่เลยค่ะ นี่ก็เช่นกันนะคะ ใบยังสีเขียวอ่อนอยู่นะคะ ใบยังอ่อนอยู่ ก็เลยต้องทำการชำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ เริ่มต้นจากนำกิ่งนะคะ มาแช่น้ำ แช่น้ำทิ้งไว้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ สักพักหนึ่ง สักระยะหนึ่งค่ะ รากเขาก็จะออกแบบนี้นะ เสร็จแล้วหลังจากขั้นตอนรากออกแบบนี้แล้ว ก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย เจ้านี่นั่นเองนะคะ ต่อมาต่อไปนานๆน่ะ มันก็จะเป็นโขดกลมๆสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนที่มันจะใหญ่ไปกว่านี้ หาภาชนะที่ปากกว้างๆค่ะ เพราะไม่งั้นเอาออกไม่ได้แน่ ไม่หรือดึงออกมาก็ทำให้โขดมันหักอะค่ะ แต่ถ้าโขดหักก็ไม่เป็นไรนะ เอาโขดมาชำ มันก็จะงอกใหม่แบบนี้เลยนะคะ หรือใครที่ปลูกเป็นต้นเป็นกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องการจะจับแยกจากต้นเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเรารื้อออกมาเนี่ยมันจะมีเห็นไหม ข้างในดินน่ะมันจะเป็นหัวค่ะ หัวแบบนี้เนี่ย ซึ่งมันก็มีรากนะคะ เราก็ค่อยๆแงะออกมาให้มันติดรากด้วยนะคะ เราก็เอาไปชำลงดินก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะได้แบบว่าเอามาจัดเป็นไม้กระถางมินิมินิโชว์โชว์โขดสวยๆได้เช่นกันนะคะ ก็คือแล้วแต่ที่จะมา adapt ตามที่เราชอบค่ะ จะให้เป็นแบบบังคับแคระหรือจะให้มันโตเป็นพุ่มใหญ่ๆ โชว์ฟอร์มสวยๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ปามาแนะนำวิธีที่ง่ายง่ายง่ายมากจริงๆนะคะ คือแบบเพื่อนๆเราไปทำตามกันได้ง่ายสบายเลยค่ะ ไม่ได้ยากเลยนะ จริงๆ แค่ว่าใช้เวลานิดนึง รอให้เขามีตุ่ม มีตุ้มขึ้นมา มีราก แล้วก็ค่อยเอามาจับยกนะคะ อันนี้ปาก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ นี่ เห็นปะ ก็คือจะต้องรอเวลาอีก เพื่อที่จะ ค่อยๆขยับไปทีละขั้นตอนนะคะ ให้มันค่อยๆสวย นะคะ บังคับไม้แคระบังคับไม้ให้มันเป็นมินิเนี่ย ใช้เวลานะคะ ต้องใจเย็น ถ้าทำเองเนี่ย มันก็คือความเพลิดเพลินด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะย้ายไม้ขยับกระถางหรือก็ไปอะไรเนี่ย ต้องรอให้ใบอ่อนเนี่ยมัน มันแก่ก่อนนะคะ อย่าไปทำตอนที่ใบอ่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ต้นไม้ชะงัก หรืออาจจะทำให้ต้นไอ้กิ่งที่ใบหรือใบที่อ่อนเนี่ย มันร่วงกิ่งนั้นเสียหายไปได้ นะคะ สามหัวนี้นะคะ จะบอกว่าแยกมาจาก ปลาบังเอิญทำหัวหลุดนะคะ มันจาก ต้นเดียวเองอะ่ะ มันมีอยู่สามหัว ก็เลยเอามาจับแยกหัวละหนึ่งกระถาง เลยจงใจทำเป็นประมาณนี้ ส่วน กระถาง <laughs> หาที่มันขนาดพอดีกันไม่ได้ก็เลยอย่างนี้ไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอแบบสวยๆเข้ากันเข้ากันแล้วค่อยมาขยับขยาย และสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ปานะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะทำอะไร จะอยู่บ้านอยู่กับสวนอยู่กับต้นไม้หรือว่าจะออกไปข้างนอกนะคะ คอยติดตามกันค่ะ คลิปของปาเนี่ยจะค่อนข้างหมุนเวียนนะคะ ไม่ต้นไม้ ก็ออกไปข้างนอก หรือไม่ก็ไปเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย